สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Top News Talk อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ ประเด็นเรื่องของตำรวจตัดตำรวจ ถ้าดูตัดเรื่องดราม่าเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่รู้ว่าปลายทางมันจะไปจบที่ไหนนะคะ อย่างที่เห็นว่าเราคุยกับแขกรับเชิญมาหลายท่าน และหลายท่านก็มองตรงกันว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องยาว แต่ว่าณตอนนี้ทางฝั่งบิ๊กโจ๊กเองได้ออกมาต่อสู้ว่าคำสั่งที่ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนเนี่ยเป็นการข้ามขั้นตอนหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะเปิดใจแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนที่ถือได้ว่าเป็นลูกน้องคนใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊กและจริงๆก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีสำนวนมินนี่ด้วยนะคะ ต้อนรับพลตำรวจตรีไพโรจน์กุจิรพันธ์นะคะ นายกสมาคมพนักงานสอบสวนค่ะ อยู่กับดิฉันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
จริงๆต้องบอกว่าท่านไพโรจน์เนี่ยเป็นทีมที่ปรึกษาของบิ๊กโจ๊กด้วย วันนี้ต้องขอบพระคุณจริงๆที่ให้เกียรติรายการ Top News Talk นะคะ มองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงบ้าง โอ้โห ตอนนี้มันมันเริ่มไปไกลมากกว่าคดีเว็บพนันแล้วนะคะ ท่านไพโรจน์
ครับ เท่าที่มองนะฮะเราก็ดูในเราเนี่ยเราจะดูในเรื่องของกระบวนการสอบสวนกระบวนการทางกฎหมายควบคู่กับไปการดูข้อเท็จจริงไปด้วย
ค่ะ
นะครับจากเรื่องนี้เราดูว่า เราดูเราเข้าไปดูการทำงานของพนักงานสอบสวนตั้งแต่คดีมินนี่มา เราพบเห็นการกระทำที่ไม่ชอบหลายๆอย่าง คำว่าไม่ชอบไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเรารู้ว่าไม่ชอบในที่นี้คือไม่ชอบโดยกฎหมาย นะครับเรารู้นะการการเลือกปฏิบัติหรือการดำเนินการต่างๆเนี่ย มันไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องของหลักการในการสอบสวนในคดีนะครับ จากคดีแรกมาแล้วพอมาคดีที่สอง เราปรากฏว่ามีการไปแจ้งในคดี บี เอ็น เค ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าข้อเท็จจริงที่เอาไปแจ้งในคดีที่สอง ทั้งหมดอยู่ในคดีแรกแล้ว ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มผู้ต้องหาหรือเส้นที่สำคัญคือเส้นทางการเงินซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้ที่ท่านทางเลขาธิการปปชท่านวิวัฒน์ชัยออกมาพูด นั่นนั่นคือหลักของ ของการดำเนินคดีของปปช
ค่ะ
เมื่อมันเป็นเส้นเงินเดียวกันเมื่อมันเป็นบัญชีเดียวกันกลุ่มที่อ้างว่าเขากระทำผิดก็กลุ่มเดียวกันทุกอย่าง อันเดียวกันหมดจะมาแยกไปแยกไปคดีนู้นคดีนี้มันไม่ได้ในกรณีของการเป็นเจ้าพนักงานคุณแยกได้ในเรื่องของเว็บพนันเว็บพนันมันตัดเป็นสองส่วน กรณีทำคดีเว็บพนันกับเจ้าที่ที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยมันจะแยกเป็นสองส่วนมันก็คดีบิดดี้หนึ่งเนี่ย ในส่วนที่เกี่ยวกับเว็บพนัน กลุ่มแอดมินกลุ่มบัญชีกลุ่มต่างๆตัดไปหนึ่งส่วนไกลหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ การให้สินบนเจ้าพนักงานการรับเงินของเจ้าพนักงานทั้งหมดนี่คืออีกส่วนหนึ่งไปเป็นอำนาจของปปช
อืม
แต่ในเมื่อมันเป็น แยกเป็นสองส่วนส่วนเว็บพนันกับส่วนของการ เขาเรียกให้สินบนหรือการเรียกรับก็แล้วแต่ในเรื่องของอำนาจของปปชเนี่ย
ค่ะ
ต้องแยกกัน คุณถ้ามันมีอีกกี่สิบเว็บคุณไปดำเนินคดีกับเกี่ยวกับเว็บได้แต่ในกรณีที่เป็นเจ้าพนักงานเนี่ย คุณไปดำเนินคดีเขาไม่ได้แล้วเพราะมันถือว่าถ้าไปยังเป็นบัญชีเดียวกันช่วงเวลาวันเวลาเดียวกันเนี่ย อันนี้คุณเป็นอำนาจของปปชแล้ว
อืม
เราเห็นก็อย่างนี้เราก็ มีการท้วงไปยังที่ทางผบตรนะครับว่าการดำเนินคดีที่ เตาปูนเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบในเมื่อนายพุทธิพงษ์เนี่ยก็โดนดำเนินคดีอยู่ในคดีของมินนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมากล่าวหาพุทธิพงษ์แล้วมาโยงเขาโยงได้เฉพาะพิมพ์วิไล
อืม
แต่ไม่สามารถมาโยงกับคิดได้คิด ในคดีมินนี่เป็นเจ้าพนักงาน เรียกรับแต่พอมาเป็นคดี บี เอ็น เค คิดไม่เป็นเจ้าพนักงานไม่ได้เรียกรับซึ่งเราเราเห็นความแตกต่างตรงนี้อันนี้ขอให้ ท่านผู้ชมฟังด้วย ด้วย อย่าอย่ามีอคติว่าเอ๊ะทำไมมาให้ผู้ต้องหามาชี้แจงผมยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา เป็นผู้ถูกกล่าวหา
อืม
ซึ่งถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ในในเรื่องของปปชอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตราบใดที่ยังไม่มีการชี้มูลเนี่ย ก็เป็นแค่ผู้ถูกร้องนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นในความไม่ไม่
อืม
ไม่ไม่ชอบในการ ไม่ชอบด้วยกฎหมายในการดำเนินการกระบวนการสอบสวนนะครับแล้ว จากเรื่องต่อมาก็มามี คำสั่งจนกระทั่ง มีการร้องขอให้ศาลออกหมายจับ ทำไมถึงไม่ได้เข้าไปพบ ที่ออกหมายเรียกเราก็บอกว่าก็ในเมื่อกระบวนการสอบสวนมันไม่ถูกต้องมันไม่ชอบเราก็สู้ด้วยอำนาจพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ถูกต้อง และเมื่อไหร่ที่เดี๋ยวปปชถ้าเขาชี้ว่าเป็นอำนาจปปชเนี่ย มันก็จะเป็นการ มองให้เห็นว่าที่ทำมาเนี่ยมันไม่ชอบเพราะฉะนั้นการที่คุณไปออกหมาย เรียกหมายจับ ตลอดจนกระทั่งมีคำสั่งให้ออกเนี่ย ที่บอกว่า ต้นไม้ที่เป็นพิษผลไม้ที่ออกมาเป็นพิษก็ ใช้ไม่ได้
อันนี้คำพูดบิ๊กโจ๊กเลยนะคะ
มันมันเป็นเป็นความคำพูดของนักกฎหมายทั่วๆไปฮะ
อืม
เมื่อไหร่ที่เริ่มต้นที่ผิดมัน อะไรที่ผลเนี่ยผิดมันก็ใช้ไม่ได้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าอาโทษนะคะท่านไพโรจน์เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีนี้หรือเปล่าก็เลยอาจจะมองว่าพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีตั้งแต่ต้น
ผมผมพูดในฐานะของหลักการเนี่ย ถ้าใครว่าถามว่าทำได้มาเปิดเวทีแล้วมาโต้แย้งกันผมพร้อมที่จะโต้แย้งได้ทุกเวที
ค่ะ
ถ้าเอาหลักฐานมาเนี่ย คุณแต่ละคนขอให้มีหลักฐาน หลักฐานที่ว่าคือเอาข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยมาวางแล้วมากางกัน ไม่ไม่นานครับเดี๋ยวปปชก็ชี้แล้วว่าที่เขาสอบไปเนี่ย ถ้าเขามาฟอกเงินจริงๆตามที่ก้าวแจ้งเขากล่าวหามาเนี่ยแล้วตอนเนี้ย เขาแจ้งมาเฉพาะฟอกเงินกรณีที่ มีการมาแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาตัดออกแล้ว ทางเตาปูนตัดออกบอกว่าเตาปูนไม่สอบเป็นอำนาจของทางสงขลาสอบเองเพราะฉะนั้นที่ส่งไปเนี่ยจะไม่มีกรณีที่ สงขลากล่าวหามาแต่ปปชเขาคงไม่ดูเฉพาะใน
ค่ะ
ที่ส่งมาว่าเป็นฟอกเงินไหมเขาก็จะดูว่าในเนื้อสำนวน เอาบีดี้มากับเอา บี เอ็น เค มาเอาเฮ้ยบัญชีก็บัญชีเดียวกัน กลุ่มผู้ต้องหาเห็นไหมครับ สี่จากห้าคนของ สี่คนจากห้าคนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เป็นชุดเดิมไม่ว่าจะเป็นคิดณัฐวุฒิณัฐนันท์ ก็เป็นเจ้าที่ที่โดนดำเนินคดีอยู่ในคดีนี้มินนี่หมดแล้ว
ค่ะ
เส้นเงินก็เส้นเดิม ทุกอย่างวันเวลาเกิดเหตุของเดิมหมด
อืมแล้วเราย้ำนะคะว่าการเปิดพื้นที่ให้ท่านไพโรจน์เนี่ยอย่างที่ท่านบอกคือณตอนนี้ยังเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหานะคะ
ผู้ผู้ถูกร้องนะ
อ่าเป็นเพียงผู้ถูกร้องและเราพยายามที่จะติดต่อและให้พื้นที่กับทุกฝ่ายได้มานั่งพูดคุยกันทั้งฝั่งของท่านต่อศักดิ์นะคะแล้วก็รวมไปถึงท่านรองจรูญเกียรติแต่ว่าไม่มีใครสะดวกที่จะมาร่วมพูดคุยเพราะฉะนั้นเอาละณวันนี้เราจะโฟกัสแค่ในส่วนของคดีที่เกี่ยวข้องกับฝั่งของบิ๊กโจ๊กและสังคมเนี่ยมองว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นล่าสุดบิ๊กโจ๊กเริ่มบอกว่ามันมีขบวนการสี่คูณร้อยสยบปีกพระพรหม ตรงนี้ท่านไพโรจน์มองยังไงคะ
เราก็ดูจาก เรา เตรียมข้อเท็จจริงตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่เขาไปแจ้งความร้องทุกข์เราดูวันเวลาเกิดเหตุแต่ละอย่างเนี่ยเราทำไทม์ไลน์ยาวมาถึงจนกระทั่งถึงวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
จนกระทั่งมีคำสั่งให้ออกให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยเราดูมาแล้วเรารู้ถึงความ ตรงไหนที่เราจะชี้ได้ว่าเป็นครูปแบบของขบวนการที่มาเล่นงานท่านรอง โจ๊กนะครับ
ค่ะ
เราดู ตั้งแต่ต้นเอ๊ะทำไม อย่างคนรับเงินด้วยกันเนี่ยต้องยี่สิบคนเนี่ยทำไมคุณไม่สอบตั้งแต่แรก อย่างคดีเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าทุกไปทุกครั้งทุกเวทีผมจะพูดว่าดูอยู่ทั้งหมดสี่อย่างหนึ่งดูรายงานสอบสวนคดีมินนี่ สองดูคำสั่งสอบเพิ่มของพนักงานอัยการที่สอบเพิ่มในคดีมินนี่ เวลาที่อัยการเขาสั่งสอบเพิ่มนั่นคือสิ่งที่บกพร่องในสำนวน ทำไมอัยการเขาสั่งให้สอบรองโจ๊ก ทำไมให้สอบเพราะว่าถ้าคุณไปสอบรองโจ๊กคนเดียวถ้ารองโจ๊กเขายืนยันว่าเขาให้เนี่ยให้เงินกับพวกนี้ไปทำงานจริงๆเนี่ย พวกที่รับเงินโดยเชื่อโดยสุจริตอยู่แล้วว่ารับเงินจากนายมันเนี่ยอันนี้ก็ต้องสั่งไปฟ้องแล้วทำไมอัยการเขาสั่งว่าทำไมให้พนักงานสอบสวนไป ไปชี้แจงมาว่าที่ผู้ต้องหาเขาให้การชี้แจงมาเนี่ยฟังได้หรือไม่ได้เพราะเหตุใดก็คือว่าให้พนักงานสอบสวนกลับไปชั่งน้ำหนักพยานมาสิว่าที่คุณฟ้องมาเนี่ย และที่ผู้ต้องหาเขาต่อสู้มาเนี่ย คุณคุณชั่งน้ำหนักมาที่ว่าคุณเชื่อไหมคุณไม่เชื่อที่ผู้ต้องหาเขาอ้างว่าเพราะเหตุใด ไม่ใช่ว่าเราสู้แต่เพราะข้อกฎหมาย เราสู้ข้อเท็จจริงไปหมดแล้ว แต่ข้อเท็จจริงเราไม่จำเป็นต้องมามาบอกว่าเราสู้ยังไง นะครับเราก็สู้ไปแล้ว
อย่างอย่างท่านไพโรจน์เนี่ยเข้าเข้าไปเกี่ยวข้องในมุมไหนคะ
เราเป็นที่ปรึกษาแล้วเราทำเป็นทีมทำงานของท่านเวลาที่เราทำงานเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นหัวหน้าชุดสอบสวนที่อยู่ประมาณสักสี่สิบ สามสี่สิบคนเวลาเราก็ออกไปทำงานที่ที่โน่นไปพัทลุงไปเชียงใหม่เชียงรายสุราษฎร์ไปหลายๆที่ท่านก็จะมีอ่ามีเป็นเหมือนกับให้ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นมากับเราเนี่ยเดือนละห้าหมื่นเดือนละแสน มันก็จะมีงานท่านก็ให้เอาไปดูแลลูกน้องด้วยนะเรามีลูกทีมเราเยอะนะครับแล้วเบี้ยเลี้ยงบางทีมันก็ไม่ได้ออกเร็วแต่ว่าท่านให้มามันก็ไม่ได้พอแล้วฮะแต่ว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นมีน้ำใจให้กับพวกเราไป มีไปกินฉลองอะไรกันมั่ง
อ่าเหมือนเป็นสินน้ำใจ แล้วปกติเนี่ยการให้สินน้ำใจแบบนี้เป็นเรื่องปกติไหม
ใช่ครับ ถ้าถ้าคนอื่นนายคนอื่นอาจจะไม่ไม่ปกติแต่กับท่านรองโจ๊กเนี่ยถ้าผมทำงานกับท่านตั้งแต่ปีหกหนึ่งก็เป็นลักษณะนี้มาตลอด
อืมอืมอืม
ทีมงานก็จะรู้กันเหมือนกับทุกชุดเนี่ยท่านรองสันนะครับท่านผู้บัญชาการสันพลตำรวจโทสันท่านก็คุยกับผมว่าเฮ้ยไพโรจน์พี่ก็ได้เท่ากับไพโรจน์นะเดือนละห้าหมื่นแต่พี่เนี่ยเขาบอกเขาไม่เอาเพราะว่าเงินที่พี่ได้ไปเนี่ยเอาเดี๋ยวจะไปเกี่ยวเนื่องกับพวกพอถงพอถออะไร คือนายก็จะมีการไปดูแล หน่วยอื่นที่มาร่วมทำงานด้วย
อืม
นะครับ ก็เราดูว่าเอ๊ะทำไมเราดูว่า ผู้ ที่ปรึกษาสองคนเหมือนกันรับเงินเหมือนกัน แต่เราโดนแต่พี่สันไม่โดนพี่สันบอกเอ่ยชื่อพี่เขาได้เลย ไปดูเลยครับว่ารับเงินห้าหมื่นเหมือนกันแต่ผมโดนพี่สันไม่โดนเพราะว่าพี่สันไม่ค่อยได้ออกสื่อ แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลยเหรอคะ
แค่นั้นเองครับและก็มีหลายท่านนะเป็นรองผู้การบางท่านก็ไม่โดนรองผู้การที่เป็นหัวหน้าชุดสืบผู้กับหัวหน้าชุดสืบอีกบางชุดก็ไม่โดนก็มาโดนอีก คือเลือกที่ว่าอย่าเอาคนที่อยู่ใกล้ตัวแค่นั้นเองฮะ
อืม
อันนี้เราพูดแบบ สามารถเปิดเผยได้เพราะว่ามันเป็นข้อที่จริงตรงนี้มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนแล้วอากินี้เสร็จแล้วฮะ
อืม
รายงานสอบสวนคำสั่งสอบเพิ่มแล้วให้ดูรายงานสืบสวนในคดีมินนี่ กับรายงานสืบสวนในคดี บี เอ็น เค ผมเชื่อว่าไม่เหมือนกัน เพราะในคดีมินนี่เราเห็นแล้ว ว่าจากรายการสืบสวนบอกเลยว่า เป็นเป็นบัญชีหกบัญชีเนี่ยทั้งพิทุพงษ์ทั้งเบนจามินเนี่ยเป็นบัญชีที่พันตำรวจโทคริสเขากล่าวหานี่กรณีข้อกล่าวหาว่าเป็นบัญชีที่พันตำรวจโทคริส ไว้รับเงินจากเว็บพนัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อ คดีมินนี่คุณบอกคิดใช้บัญชีเนี้ยพุทธิพงศ์กับเบนจามินเนี่ยไปรับคดีเว็บพนันแต่พอไปคดี บี เอ็น เค ผมเชื่อว่าจะไม่มีตรงข้อความนี้
อืม
เพราะถ้ามีตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าอำนาจเป็นจะต้องเป็นอำนาจของปปช
อ่าแต่ท่านไพโรจน์ยังก็ยังไม่ได้เห็นสำนวน บี เอ็น เค
ยังฮะยัง
อ่าแต่แต่เชื่อว่ามันน่าจะไม่เหมือนกัน
หลักเลยฮะถ้าตรงนี้เหมือนกับของ มินนี่
ของมินนี่
อำนาจสอบสวนคุณอยู่ได้แค่สามสิบวัน
ต้องส่งไปปปช
แล้วต้องส่งปปชแล้วคุณรับสำนวนตั้งแต่วันที่สามธันวา อันเนี้ยคุณมาส่งปปชเมษาสิบเก้าเมษาคุณใช้เวลาสี่เดือนกว่า
อื
หนึ่งร้อยสามสิบวันไม่ใช่คุณใช้เวลาสามสิบวัน
ม เพราะฉะนั้นก็น่าจะอนุมานได้ว่าน่าจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
นี่นี่ในในประสบการณ์งานสอบสวนเราแม้เราไม่เห็นเราก็ เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ